สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเทรดเดอร์ นะครับมาผม Nook TheHugger นะครับวันนี้ จะมาพูดเรื่อง Risk Reward Ratio นะครับ RRR นะครับบางคนก็เรียก Risk Reward RR ก็คืออัตราการเทรดได้ นะครับต่ออัตราการเทรดเสีย นะครับ โดยมากเขาก็จะกำหนดกันไว้ที่1 ต่อ 3 1 ต่อ 5นะครับหมายความว่าถ้าเราเทรดเสียเนี่ยเราจะเสียแค่1แต่ถ้าเราได้เนี่ยเราจะได้5เท่า นะครับหรือ3เท่า นะครับถ้า1 ต่อ 2ก็เสีย1ได้2นะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาบ้าง แต่วันนี้จะมาชี้ประเด็นนะครับให้เห็นถึงความสำคัญ ของ Risk Reward ว่า มันสำคัญยังไง นะครับ ก็ โดยจะยกตัวอย่างนะครับให้เห็น การโยนเหรียญแล้วกันนะครับการโยนเหรียญเนี่ยเรามี2หน้านะครับออกหัวกับออกก้อย การเทรดก็เช่นกันนะครับมี buy กับ sell นะครับมีแค่ ถ้าเรากด buy ก็มีถูกทางกับผิดทางแค่นั้น นะครับ โดยจะกำหนดให้ว่า ถ้าเรา เทรดได้เนี่ยนะครับเราจะได้ที่30ถ้าเราเสียเนี่ยเราจะเสียที่10นะครับโดยเราจะเลือก เป็นหัวแล้วกันนะครับตัวเข็มจะเป็นสีเขียว นะครับถ้าออกสีเขียวเนี่ยได้30ถ้าออกสีแดงเนี่ย ก็จะเสีย10นะครับ10เหรียญ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะกด ออกเป็นสีแดงนะครับออกเป็นสีแดงออกก้อยอย่างนี้เราเสีย นะครับ ออกสีแดงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ออกสีเขียวแล้ว ออกหัว นะครับทางนี้เราได้30ออกหัวอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ออกสีแดง สีเขียว สีแดง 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 โอเค อันนี้ครบ10ครั้งนะครับ ครบ10ครั้งแล้ว ผลที่ออกมานะครับ ออกหัวนะครับ <coughs> ออกหัวแค่3นะครับ ออกหัว3ออกก้อยถึง7นะครับใน10ครั้งเนี่ย เราเทรดได้แค่3ครั้งนะครับใน10ครั้งเทรดได้แค่3ครั้งแต่เราเสียถึง7ครั้ง นะครับ ก็บอกว่าไม่แม่นเลยล่ะใช้คำว่าไม่แม่นเลย เทรด10ครั้งเนี่ยเสียไปสัก7ครั้งเลยถือว่าไม่แม่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ขนาดเราเสีย7แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ ออกหัว3ครั้งนะครับจะได้ครั้งละ30บวกไป90เหรียญ นะครับ เราเทรดเสีย7ครั้ง นะครับเทรดเสีย7ครั้งเราเสียครั้งละ10เหรียญนะครับเราก็เสียไป70เราก็จะเห็นว่า เราบวก90เหรียญนะครับแต่เราเสียแค่70ผลรวมออกมาเนี่ย เรายังบวกถึง20นะครับ นี่ win rate เราถือว่าน้อยมาก นะครับ เทรดแบบ เทรดกากๆเลยอะ ได้แค่3ครั้งตกทางแค่3ครั้งเสียถึง7ครั้งเนี่ย แต่ผลรวมของพอร์ตเนี่ย ยังบวกอยู่ นะครับ ในระยะยาวเนี่ยยังไงเราก็ยังอยู่รอดในตลาดได้ นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันล่ะ <coughs> ในทางกลับกัน ถ้าเกิด เราแทงฝั่งก้อย นะครับแล้วออกถูกทางถึง7ครั้ง นะครับถูก7ครั้งเสียแค่3ถ้าเราเทรดดีขึ้น ระบบเทรดเราดีนะครับเราได้ถึง7ครั้งเนี่ย เราจะบวกไปทั้งหมดก็7 3 21นะครับ210เหรียญ เทรดเสีย3ครั้งครั้งละ10เหรียญอย่างเงี้ย แล้วก็เสียแค่30นะครับ เป็นด้านล่างนะครับถ้าทางกลับกันเราแทงด้านก้อย นะครับแล้วออก บวกไป210เหรียญเสีย30ผลรวมออกมาบวก180นะครับบวกได้180ตัวนี้คือความสำคัญของ Risk Reward นะครับ เน้นตัว Risk Reward นะครับ เน้น ถ้า Risk Reward เราดี ในระยะยาวนะครับผลการเทรดเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงก็ยังอยู่รอดในตลาดได้ นะครับต่อให้เราเทรดไม่แม่นเนี่ย ก็ยังบวกอยู่นะครับอย่างตัวอย่างแรกเมื่อกี้บวกไป20แต่ถ้าเราเปอร์เซ็นต์ win เราดีกว่าเราเทรดแล้ว มาเราเก่งขึ้นนะครับเราเทรดแม่นขึ้น ระยะยาวเราก็บวกไปถึง180 นะครับตัวนี้คือความสำคัญของ Risk Reward ซึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงความสำคัญด้านนี้เท่าไหร่ก็เลยอยากจะชี้ประเด็นให้เห็นนะครับ ความสำคัญของ Risk Reward นะครับ โอเค วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้เรื่อง Risk Reward แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ